สวัสดีครับพ่อเรื่อง
สวัสดีค่ะ พ่อเรื่องค่ะ
มาแต่6 โมงเช้าสัมผัส6 โมงแลง
จักไปเฮ็ดหยังอยู่ติ
โอ้ ครับ โอ้มือนี่สุดยอดเลยคือคืนอีหลี
อืมคนก็หลาย
ปูก็สิถือใจคักเนาะพ่อเรื่องเนาะ
แม่น ใจคักปานนี้ปู่
ครับ เพราะว่าก่อนในนี้ได้ยินพ่อเรื่องบอกว่า ปูฮอดพาไปฟังหมอลำ มื้อนี้พาหมอลำจริงๆเลยมาลำให้ปูฟัง มีทั้ง น้องพิมพ์กับมาลำให้เบิง
อืม
ใจบุญกระเซิงว่าสันบุ้ยมวนกรุ๊บเลย ครับ
ยังนี่ยัง
ยังอีกบ่
ยัง
ว่ายังไงยังบัดนี้
เอาวันศีลนานี่สิขึ้นถวายผลหมากรากไม้ใหญ่นี่พอเรื่องว่า
โอ้ วันจันทร์วันจันทร์แมน
วันจันทร์สิฮอดเนี่ย
โอ้มันพาใหญ่
เอาคือว่าสิมีฮอดหมอลำพุ่น
หมอลำ ก็ พอเรื่องเห็นบอกว่าได้รับปากรับคำกับปู่ไว้แล้วว่าสิเอาหมอลำซิ่งมาให้เพิ่นเบิง
วันจันทร์นี่วัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าสิไปเซ็นหมอลำซิ่งมาซั่นนี่เดี๋ยวนี้
เอามาสร้างว่าแต่บ้านนี้
ยังซั่นต้นบ่มีเงินเนาะ
เช่นว่าเป็น ร้านขายเหล้าเนาะบาดนี้ไปเส้น
โอ้เส้นหมอลำจริง
สิไปเซ็นหมอลำซิ่งตัวก็จังก็เฮ็ดให้ปู่บ่ได้เด้
โอ้
แต่ว่าก็
อ๋อ
มี FC ลางคนเพิ่นก็โทรมาอยู่ดอกว่าซอยค่าหมอลำซิ่งเด้อ100 200อีหยังหลายคนจังซี่นะเพิ่นว่าจังซี่
ครับอ๋อ
ซอยค่าหมอลำซิ่งนำเด้อว่าซั่นหลายคนเขาเจ้าโทรมาอยู่มื้อใดล่ะว่าซั่นก็เลยว่าวันจันทร์สิฮอดนี่วันที่เท่าไหร่วะ
ครับ ครับ มื้อนี้22 24ตัวครับวันจันทร์24
วันจันทร์
ครับ
24จากนั้นแล้ว FC เนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางไหน
ครับ
อยู่ไกลอยู่ใกล้สำหรับมื้อนั้นนี่ถือว่าเป็นมื้อที่เด็ดกะมื้อนั้นพอเรื่องสิฟันเม็ดเดียวเด้
มื้อดีๆฟันเลยบ่
แม่นมื้อนั้นละมื้อสิฟัน บ่เสียเวลานั่นได้ซื้อว่าซั่น
<laughs>
ฟันเลยเม็ดเดียวเลย
โอ้แสดงว่าเร็วตัวสั่น
แม่นแล้วอีกแนวนึงนี่
เร็วดิ
เพิ่นอยากให้ FC ผู้ใดที่มื้อนั้นนี่ อยากให้เขามาผลหมากรากไม้เนี่ยให้ซื้อมา ถวายปู่ซอยกันผลหมากรากไม้ยิ่งเยอะยิ่งดี
ครับผม
เพราะว่าบริวารเพิ่นหลายถวายผลหมากรากไม้มื้อนั้นปู่สิให้โชคให้ไส้ที่เด็ดฟันเม็ดเดียวว่าซั่น
อ๋อผู้อยู่ใกล้ มาได้ก็ให้เขาก็เข้ามา
แม่น
ครับผู้ใดที่ติดตามเนาะ ติดตาม
โทรตามช่องเลยบอกว่าอยู่ไสพื้นที่นี่อยู่ไสสิเข้ามาร่วมผลหมากรากไม้เข้ามาด้วยตัวเองแห่งดี
ครับ ครับ
มาถือว่ามาขอโชคขอใจน้ำเพิ่นมาขอพรบารมีจากปู่โดยตรงจุดธูปจุดเทียนเองเลย
ครับ ครับและที่สำคัญมาฟังหมอลำนำกัน
วันต่อ ฟังหมอลำจังไหนก็ยังว่าสิไปเสี้ยนเขาไว้อยู่กันยังว่า
เอา
พอเรื่องเห็นเว้าตั้งแต่ 2-3 มื้อแล้วนี่คือว่าสิเอาหมอลำไม่เพิ่นว่าซั่น
บ่ อ๋อ
มายามไหนคือว่าสิเอาหมอลำไม่เพิ่นว่าซั่นหมอลำจังได๋ว่าซั่นดอก
ครับ บ่
เดี๋ยวนี้เขาก็มีเงิน500นึงหมอลำจังไดเขาสิเอา 30,000 พุ่นตัว
บุ้ย หมอลำน่ะ
โอ้ก็ลำสิ่งดนตรีสดเขาก็เอา 30,000 เบิดล่ะ
ครับอ๋อ
วันนี้คันบ่ได้อีหลีก็สิ เปิดโทรศัพท์ให้ปู่เบิ่ง
อ๋อ
เปิดในโทรศัพท์ให้ปู่เบิ่งโลด
เอาเดี๋ยวก็จังใดก็นี่ล่ะวันจันทร์นี่ล่ะเดี๋ยวฮู้บ่ฮู้ก็สิเป็นจังใดก็ มื้ออื่นนี่ก็น่าจะมีเข้าแล้วล่ะ
เพราะว่า
นะครับ
FC เพิ่นก็ถามอยู่มื้อนี้เพิ่นก็มาเนาะมาขึ้นผลหมากรากไม้มาจากกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็บอกว่าวันไหน
ครับ ครับ
ปู่จะปล่อยที่เด็ดว่าซั่นมาอยู่นี่มื้อนี้แต่เพิ่นก็บ่ได้เลขชัดเจนไปดอก
ครับ
เพราะเรื่องยังว่าฟัน
ครับยังบ่ทันได้ฟันธง
เดี๋ยวจะฟ้าเว้าเด้อเพราะเรื่องให้ข่อยเว้ากันเด้อ
เอ้ยเว้ารถ
ข่อยเว้ากันเด้อ
พากัน
อ๋อแต่ว่าเว้าถึงเรื่องหมอลำ
เว้ากันมันจบนะ
น่าจะมีผู้หนึ่งมั้งจากเพิ่นน่าจะ ได้ยินคลิปก่อนหน้าเคยเว้าไว้อยู่แม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่าคือว่าสิมีหมอลำว่าซั่น เพิ่นซอยค่าหมอลำมา นิดหน่อย
วันจันทร์เลยครับวันจันทร์
ก็พ่อ แบบว่าเนี่ย
ซอยมาเท่าไหร่ 10,000บ่
บ่ได้มีหลาย 500
โอ้ย
ฮะ
500มึงเอาจังซี่ 500นี่
เป็นพันหนึ่ง
ไปหางเคียงก็นึงแล้ว
ได้เป็น1,000แล้วได้หางเครื่องผู้นึงแล้วเด้
ครับแต่ว่าค่าผลหมากรากไม้ก็มีพร้อมอยู่ดิผลหมากรากไม้สำหรับ
บ่
ในส่วนที่ว่าที่เฮาคิดไว้ว่าตอนแรกเฮาสิไปเตรียมมาส่ำนี้ส่ำนี้ แต่ว่าในส่วนของเรื่องบอกว่าก็ ถ้าสิผู้อยู่ใกล้หรือผู้อยู่ไกลถ้าสิเข้ามาร่วมนำมาก็ได้หรือว่าสิอยาก จังใดสิอยากมาร่วมอีกก็บ่เป็นหยัง
ผลไม้นี่มีให้มันหลายๆ
ครับ
เนาะคันมีหลายๆโอ้ยให้ปู่ให้บริวารเพิ่นได้กินแต่ว่าวางสิ พอเรื่องเว้าสู่ฟังเมื่อเช้านี่
ครับ
ยายข่อยเว้าเด้อนะพันว่าซั่น
เอาคือว่าซั่น
ปู่วางสิแล้วว่าซั่น
บ่ให้เว้า
คันผู้ได้ฟังหมอลำเนี่ยสิให้ถูกเบิดประเทศ
อืม
ว่าซั่นเด้
โอ้โห
อู้ เดี๋ยวผมฟังว่าจังไดก็ว่าใหม่ดูเ
ได้ฟังหมอล
คันผู้ได้ฟังลำจริงผู้สิให้เบิดถูกเบิดประเทศ
มื่อกี้
เลขนะสิให้โชคสิให้โชคว่าแม่นให้ถือดอกให้โชคเบิดประเทศ
อ๋อสิให้โชค
แต่ว่าสิโชคในลักษณะใดนั้นเฮาก็บ่ฟันธงละ
ครับครับ
เนาะ คำว่าโชคก็เฮาก็ตีใส่เลขอย่างเดียวดอกเฮา
<laughs> เอามานี่ก็รถเกตก็กำลังสิมาเฮ็ดงานอีกครับผมบัดนี้ก็ได้สิได้จอดไว้ซะก่อนบ่จัก
ครับผม ครับผม
จอดรถไว้ซะก่อนเนาะ
ำค่ะ
จอดดับนะจอดดับเครื่องรถไว้สักก่อนเดี๋ยวขออนุญาตตั้งก่อน
จอดรถไว้ซะก่อนขอให้พอเรื่องเว้าก่อน
วันนี้เฮาก็สิมาเว้าทั้งพอเรื่องเนาะ
ครับผม
เว้าสู่ฟังแน่ว่ากำหนดการ เฮานี่สิ เป็นมื้อใดกันซะแท้มีแต่แอดมินเว้ากันพอเรื่องว่าเว้าจักเที่ยเว้าคักๆรถสูสิว่านี่ เอาลองวางดูพอเรื่อง
มันก็ที่ วันเอียงวันจันทร์หุ่นตัวบ่
วันพระ
วันพระอันนี้
วันจันทร์ปู่เพิ่นอยากฟังหมอลำว่าติ
งาน
ปู่เพิ่นอยากฟังลำจริง
ลำจริง
แต่ว่าผมก็ว่าของซี่เด้อก็ คันได้เงินได้ทองซ้ำใด ได้เงินได้ทองซ้ำใดก็สิจ้างตามนั้นคันบ่ได้ลำซิ่งดนตรีสดนี่ก็ผมว่าสิเอาอิเล็กโทรน สั่นตัวเนาะเฮ็ดตามมีตามเกิดเท่านี้ล่ะ มีหางเครื่องมีหางเครื่องมีหมอลองหมอลำให้ เวทีนี่ก็สิเอาจัก3บ้าก็พออย่าให้มันใหญ่เลย
ที่บ่ตกบ่
มันก็จำเป็นตัวเฮ็ด
ตามกันตกไป ตกห้านไหม โอ้ยเสียไปเสียค่าเงินค่า
เวทีหน่อย
เวทีหน่อยเวทีหน่อยก็จังซั่นล่ะความหมายก็
ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่หางเครื่องสองคนเนาะ
หางเครื่องสองคน
แล้วก็หมอลำผู้หนึ่ง
ทีละคนเด้
ฮะ
ขึ้นเต้นทีละคน
เอา
มันจ่อขึ้นเต้นทีละคนเปลี่ยนกันขึ้นกันลงเอา
ผู้หนึงเต้นอยู่ตรงไตซะสั่นน่ะ เนาะ ครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก FC ใจบุญนี่เขาปล่อยคลิปนี้ไปนี่บู๊ย เอ้ยแอดเอ้ยโอ้ยแม่นแล้วบาดนี้ว่าซั่นค่อยก็ซอยเด้อผู้นี้ก็ซอยผู้นี้ก็ซอยเขาปล่อยแต่เบิ่งทำไมลงคลิปนี้ไปลงเบอร์โทรพร้อมเด้อ ลงเบอร์โทรพร้อม ลงคลิปนี้เราลงเบอร์โทรให้เพิ่นนำโอ้ยจะแม่นเพิ่นดีใจได้กันอยากให้ปู่ได้ฟังหมอลำบัดนี้เพิ่นว่าน่ะสร้างเป็นบ่ หรือเพิ่นว่ามันก่อยหือก่อยว่าก็บ่จักหรอกว่า
มานํกันนะ
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยแรงน้ำใจเด้
ครับ
ในส่วนของ FC เนาะก็สิเว้าตรงๆแล้วนี่ ถมดินเอิดเติดอยู่นี่มีแต่เงิน FC ล้วนๆ
ครับ
ถมดินเอิดเติดอยู่นี่ ตอนนี้จักร้อยรถอ่ะว่า
แต่มื้อนี้60กว่าหรือ
แต่มื้อนี้60ทั้งเบิดเป็นร้อยกว่ารถแล้วเนาะ
90แล้วก็มื้อนี้60
เป็น100 150 150
150ล่ะเห็นบ่
ลงทั้งโคกตาลทั้งหลังปูอีก
ครับ
ล้วนแล้วมีตั้งแต่
FC
FC ทั้งนั้นผู้ใจบุญสุนท่านผู้อยากให้ปู่ได้มีบ้านมีซองอยู่
ถนนก็เฮ็ดไหมเฮ็ดให้เขา FC เขามาง่าย
ถนนก็เฮ็ดให้ไหมเดี๋ยวนี้มาได้ฮอด10ล้อเดี๋ยวนี้
ๆ
เกต
ฮอด
อย่างดี
รถทั่ว
ครับ รถทัวร์มาเลยมาลงเลย
เพราะมันกว้างเนาะ
มาขอพร
คิดเบิ่ง สิตั้งใจคักซ้ำใดครับ ข้างหลังนี่ก็สิเอาออก
ข้างหลังก็สิเอาออก
เอาออกครับเพราะว่า
ข้างหลังหมายความว่าจังได
นี่เด้
อันนี้
บ้านพ่อเรื่องนี่เอาออกตัว
เถียงหน้า
สิซื้อเต็นท์มานอนบัดนี้งั้นวะเดี๋ยวเทียงหน้าออกเพราะเรื่องสิซื้อเต็นท์มานอน
<laughs> กาสิขยับไงเขาก็ย้ายจากตรงนี้มาไว้ส่วนนี้มองนี้ว่าเสียไว้ให้ FC เพิ่นเข้าออกสะดวกเราก็สิได้จอดรถนํเวลาเพิ่นมา จังซี่นะ
เป็นบางอัน
ครับ
อันนั้น
เทิงแม่นเทิงเคียงบังหน้าปูน้ำ
โอ้เที่ยงบางนะพูด
ครับ ก็ได้สิย้ายออก
เอาไงว่าเฮ็ดไว้ถ้ารองรับ
แม่นรองรับรองรับ
เพปู่บอกว่ายังสิให้อีกโดน
ถูกต้องครับ
ยังสิให้อีกโดนให้ ผู้ว่ามีอยู่มีกินให้ได้มื่นตาอาปาก
ครับสิให้หุ้งให้เฮื่องไปหน้าเพราะฉะนั้นเฮาก็เตรียมตัวให้พร้อม
เว้าแล้ว
ที่จะรองรับตรงนี้
ในอนาคตเนี่ยคันปู่ให้โชคให้ชัยจังซี่นี่บ่แน่สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมแห่งใหม่
ครับอันนั้นก็บ่แน่ครับในอนาคตเนาะ
อาจจะนี่นี่เฮาบ่ทันได้ฟันธงนี่นี่
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งแล้วพอเรื่องมีความรู้สึกอยากเฮ็ดอยู่ดิ
ครับ
แต่ว่าสิเป็นไปได้ซ้ำใดอันนี้ก็แล้วแต่บารมีปู่
ครับ
เนาะ
แม่นครับ เอาตัวบาดนี้
เอาตัว
ก็10 นาทีแล้วนี่
เรียกจะโดนเจอว่าซั่น เอาลองมาวางดูเนาะก็ตกลงเป็นวันจันทร์เนาะพอเรื่องเนาะ
งานจันทร์
วันจันทร์
ตกลงเป็นวันจันทร์ FC ผู้คนอยากมากก็ให้เพิ่นเข้ามาได้เนาะ
มาร่วมกันเออ
ปู่ได้
ครับ
มาร่วมผลหมากรากไม้ได้
แม่นผลหมากรากไม้มาจุดธูปจุดเทียนถวายปู่
ครับ
ให้ปู่เพิ่นก็ ให้โชคมาทุกคน
แม่นครับผมครับ
มาจุดกับผู้นั้นน่ะได้หลาย
นั่นเห็นว่าลองไม้ดูพอก็ได้ยินคอยแค่อันนี้
ผู้ใดมาจุดกับผู้นั้นน่ะเห็นว่าอันกุดจับน่ะแล้วมาบอกว่าถ้าถือเรียกสิมาตัดหญ้าเพิ่นก็มาตัดแล้วเนี่ย
เออแม่นอีหลีตัวล่ะเมื่อนั้นกุดจับเนี่ย
ขออยู่กับปู่เลย
เออเพิ่นมาขอเพิ่นมาจุดธูปขอปู่คันถือกวันนี้นี่เพิ่นท้าทายไว้ว่าสิมาตัดหญ้าให้เบิดนี่
แปดบ่ซั่นบัด
ถือกอีหลีเปลี่ยนเติดอยู่หุ่น
ครับ
รอเรียบ่ได้ดิกับปู่ อย่าห้ามท้าทายเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องมาท้าทายเอาเองโลดมาจุดธูปท้าทายเพิ่นโลด
ว่าแปลกๆก็ได้ได้ยินคำว่าท้าทายรู้สึกแปลกๆนี่เขาใส่คำอื่นดีกว่าบ่
เออกะจังหวะ อันนี้ก็ลูกหลานก็เว้าเรียนซื่อเด้อปู่เอ้ย เว้าเรียกหัวน่วงวันไปซื่อดอกที่จริงแล้วบักกาอาศัยบารมีปู่นี่ล่ะ
ครับ
จะได้เมื่อนตาอ้าปากก็ได้
ครับ
ให้10บ้านซ่าหาบ้านเลือพุ่มโกโก้ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ฮู้จักแล้วฮอด ประเทศนอก
แมนครับ
เนาะ
แมนแมน
ไอ้ว่าต่างประเทศโทรมาหลายนี่
ครับ
ทั่วโลก
เดี๋ยวนี้ยังบ่โทรมาแต่ดาวอังคารกับพระจันทร์เดี๋ยวนี้ยังบ่โทรมา
สองอัน
สองอันยังบ่โทรมา
เอาบาดนี้เพราะเรื่องว่าจะฟันเม็ดเดียววันจันทร์นี่แล้วมื้อนี้สิฟันจากเม็ดบัดนี้
มื้อนี้
มื้อนี้เอา
สิมีเลขให้บ่ล่ะ
เก่ามาโซ่ซะบ่นั่นล่ะ
มื้อนี้เอาการว่าเท่านั่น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  กันผู้ใดมีโอกาสได้มาสัมผัสกับพุ่มกกโพ
ครับ
มาถามด้วยตัวเองมาสัมผัสกับพ่อเรืองด้วยตัวเอง
ครับ
เอาไปเลยเม็ดเดียว
ครับ
อีกตัวหนึงหาใส่เอา
เออ บาดนี้เมื่อคืนเพราะเรื่องในส่วนของความฝันนี่มี ฝันแน่บ่หรือจังไดหรือว่าเมื่อคืนนี่หลับดี
บ่ฝันเมื่อคืน
โอ้ยมิดจริงๆเลย
เพิ่นบ่เข้ามาเข้ามาแต่คืนก่อนอันรถไปฆ่าเกาะกลางน่ะ
แน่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 เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวหลังจากฝันว่ารถไปฆ่าเกาะกลางครับ สิ่งที่เฮาเพิ่มเข้ามาครับ ก่อนหน้านั้นบ่มีเลข90ครับผม เลข90เพิ่มเข้ามาตอนที่พอเรื่องฝันว่า รถไปค่าเกาะกลาง ถูกต้องปะ
อืม
เขาเพิ่ม90เข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าเขาเขียนเพิ่มเข้ามาในส่วนตัวบนนี้เด้เห็นปะ ครับ
อันนั้นคือเป็นยาง
แล้วก็เมื่อพอเรื่องเน้นไปที่50ก็คือชอบส่วนตัวไปที่50มีสองอย่างดิที่เฮา เน้นไปเมื่อวานคือ1เลขชอบส่วนตัวพ่อเรือง
ค่ะ
คือ50
ค่ะแม่น
2คือเลข90ที่ลดไปค่าเกาะกลาง
งาม
เนาะ
แมนมาเพิ่มมา2อย่าง หลังจากเพิ่ม2อย่างมานี่แล้ว มิดอิงติงเลย
ค่ะ
ฮอดบ่ฝันเมื่อคืนนี่ เอ๊ะฮือจังไหนฮือปูบอกว่าแม่นแล้วเด้อบอกฮือจังไหน
ค่ะ
เพราะเรื่องคิดว่าจังไหนครับโอ้ยมีแต่ FC มีแต่แอดมินเว้า
<laughs> เอา
FC กับสีไฮข้ออีกละ ใจเย็นเด้อครับอย่าฟังให้กันนะเพราะเรื่องว่าจังไหนแน่
ก็คิดว่าเลขมันสิอยู่
ครับ
นี่นะ แต่หลังวันศีลจังนั่นกันมือนั่นน่ะมือไหว
มือมาล่ำอะ
ครับ
เออ
มือถวายผลไม้น่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
มือไหว้
คือวันจันทร์เนาะ
มือแรง
24
มือแรงมืออื่นก็สิ บอกปู่อีก
ค่ะ
ให้มาย้ำอีก
ค่ะ
ถ้าปู่มาย้ำอีกก็ คือ506น่ะก็ปู่มาย้ำก็บอกแต่ตัวเก่าจังซั่นน่ะ506 506อยู่นั่นน่ะ
งวดที่ผ่านมา
แม่น
ที่ปูมานั่งเต่ง
แม่น
เต่งไว้แน่นจริง
มีเลขสองหางกันนี่ก็มี
ครับ
1 105
ครับ
50
กับ506 มีเลขสอง
แม่น มีเลขสองหางแค่นั้น
ว่าหนึ่ง
ให้ว่าปูมาให้ความชัดเจน นะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ในส่วนแนวทางตัวเลขเนี่ย ปูมาให้ไว้แล้วล่ะ ปูมาให้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่าเหลือแค่ความชัดเจนแค่นั้นเอง นะครับเนาะก็มี เอาตัวเลขนี่คือ ตอนแรกเลยปูมาให้ศูนย์ไว้ก่อนฝันแรกของพ่อเรื่อง
งาน
ครับแล้วการเลข3กับ5แลนวนหมุนไปหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไป
อ้อมเลขศูนย์อยู่
ครับ แมน หลังจากนั้นมาพ่อเรื่องกะ มาฝันว่าอย่างรถหัวมันว่าที่แม่ลูกเล็กน้อย ครับแล้วเล่งไปที่เลขยางรถที่เขียนไว้ข้างบนก็มี80 90 17แล้วก็50ที่อยู่ตรงยางรถ
อืม
แล้วพอเรื่องกะ เน้นไป เขียนเลขในส่วนที่ว่าน่าจะเป็นได้ก็คือ350เลย เอาทั้ง3ตัวของปูมา
อืม
ครับ350แล้วพอเรื่องตัดออกมาให้2ตัวคือ50 53 57ก็ก่อน
อืม
แล้วก็ในส่วนเลขล่างคือ01 02แล้วก็70ซะก่อน
อืม
นะครับ70นี่มาจากงูแลนเขาหู้
อืม
นะครับนี่คือชัดเจนมากๆโอ้ยต้องปานนั้นดิ
คือรายละเอียดดีแต่ว่า
ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้พอเรื่องก็เล่นว่าชอบส่วนตัว 50 ครับ
แม่
แล้วก็ 90 รถซาเล้งไปติดอยู่ที่เกาะกลาง
อืม
เกาะคือเกาะกลางถนนก็เลยว่าเป็นเก้าห้วย
ค่ะ
ผู้ให้ศูนย์ยังไว้แล้ว
อืม
เกาะกลางก็เป็นเก้า
อืม
ก็เลยเอามาใส่
90
90 นี่
ค่ะ
ครับมันมาย่ำไปที่เลขอย่างรถหรือเปล่าเนี่ยมันมี 90 เห็นบ่
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่อันไม้กันเท่ากระเด็นออกไปนอกรถนี่แหละ
แต่เรื่องกลับไปเอากลับมาเลยค่ะ
แมนพอเรื่องก็ไปเอากลับมาเพราะไม้กันเท่าอย่าลืมว่ามันเป็นสี่แกแดเด้
ค่ะ
เออ
มีตัวเลขยุคคาง
ฮะ
มีตัวเลขยุคคางอันที่ว่าสี่แกแด
เนี่ย
โอ้ไม่กันเท่า
โอ้ยโอ้ไม้กันเท่า
นี่
บ่มี
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ฮะไม่อันนี้วะ
บ่แม่นอันนี้เด้เป็นไม้ไผ่เด้ไม้ไผ่ธรรมดาเป็นสี่แกแดเด้เออ
แต่ว่าอันนี้คันเป็นอันนี้นี่จะตีเป็นหนึ่ง
ครับ
ตีเป็นศูนย์นี่เห็นว่ามุ่นมัง
โอ้ โอ้ไม่เท่าอันนั้นบอกตีเป็นศูนย์มองกล้องนะครับ
ตีเป็นศูนย์กับเจ็ดหลังว่าง
ครับเอาสรุปว่ามื้อนี้มีแต่แอดมินเว้าพอเรื่องเว้านิดหน่อย
ว่าเล่าจีดไว้แต่ฟันวันจันทร์
ครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า พอเรื่องต้องมีอยู่ในหัวแล้วล่ะสักอย่างหนึ่ง
มีแล้วเราสิฟันวันจันทร์ก็ยังว่าหา FC เขามาขอพรบารมีน้ำปูได้มาสัมผัสกับปูอีหลีเอาเหรอ
ครับ
มาฟังหมอลำน้ำกันเมื่อนั้น
ครับ
แล้วก็ที่ปล่อยเลยประกาศใส่ไม้เลยรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเลย เมื่อนั้นวันต่อ
ครับ เอาก็มีหยังเพิ่มเติมมาอีกบ่ครับบัดนี้
เอาเบิ้งให้ผมเว้าเนี่ยบัดนี้เอาจังไดก็ ฝาก FC เด้อครับผมให้เข้ามาร่วมกันแห่งเขา มา แห่งมีโอกาสได้เข้ามาเท่าใดก็ มาขอโชคขอชัยขอโดยตัวเองจุดธูปจุดเทียนโดยตัวเองนี่ ขอโชคขอลาภน้ำเพลินเนาะ ขอบารมีน้ำปู ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้ใดอยากมาอยู่ไกลก็มาได้ มีเวลาอีกมือกว่าหุ่นสองมือ ผู้อยู่ไกลก็มาได้ ฉะนั้นแล้วก็สิลงเบอร์โทรด้านล่างไว้ให้ กันผู้ใดมาบ่ถือก็โทร หาแอดมินโลด โทรหาแล้วก็ถามว่าอยู่ไสจังใด สิมาฮอดได้จังใดสิมาซอยอีหยังจังใดก็ว่ากันไปอีกที่หนึ่งเนาะเอ้าตอนนี้ตัวว่านี่ก็ได้เนาะ
เบอร์แอดมิน หรือว่าลงเบอร์เลย
โอ้เอาลงกับลงตัวให้เพราะเรื่องถือก็ได้ตัวเอา
อ๋อ นี่คือเบอร์โทรแอดมินเนาะ
เบอร์โทรแอดมินชูช่องเด้อนี่เด้อครับผม
เทียมาบ่หอดบ่ถึงบ่
เออกระเทียมมาหมอดบ่ถึง เบอร์โทรแอดมินทุกช่องนะครับชอบช่องไหนโทรช่องนั้นเลย
ครับเบอร์โทรแอดมินเนาะครับเนาะนี่คือทีมงาน ทั้งหมด นะครับ ที่อยู่กับพอเรื่อง
ครับผมนอกเหนือจากนี้ถือว่าเป็นตัวปลอม
ครับ อ๋อนอกเหนือจากนี้ถือว่าเป็นตัวปลอม
ถือนอกเหนือจาก นี้ไปถือว่าเป็นตัวปลอม
ก็ยังมีคลองอยู่ค่ะลืมเขียนคลองพารวยนะคะ
โอ้คลองพารวย
อันนี้ก็กำลังมาสมัครใหม่อันนี้ก็ได้
สมัครไหม คลองพารวยเนาะ
ค่ะคลองพารวย
นะคะแป๊บนึงค่ะ รอสักครู่ค่ะคลองพารวย
พอดี
คลองคอรอคอองอคลอง
ค่ะคลอง
เบอร์ค่ะ
094 2688 431
โอเคค่ะ ฝากพ่อเรืองถืออีกรอบนะคะ ทั้งหมดมี
อีกรอบหนึ่งเนาะ
แอดมินมี7คนนะคะ
ยินดีเยอะๆนะคะให้ถึงข้อด้วยค่ะแม่
เออโอ้ย อ่ะนี่นะครับ ทีมงานครับผม บางคนบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยังคือบ่ให้เบอร์โทรพอเรื่อง การนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผมเพราะว่า ขนาดแอดมินมีหลายคนปานนี้
ก็
ยังรับสายบ่ทันครับ ถ้าเป็นเรื่องผู้เดียวนี่โอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดบ่ได้ฮอดเลขบ่ได้ฮอดฝัน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ครับผม ก็เลยต้องให้เบอร์โทรแอดมินนะครับ
บ่ได้เลขหรอก ก็สิมารับแต่โทรศัพท์อยู่นี่ก็เศร้าหรือบ่เศร้าได้เลขกันเนี่ย
ไม่ได้ฝันค่ะ
อ่ะโอเคครับผม อันนี้ก็ ชัดเจนแล้วเนาะอ่ะจังไรก็ขอบคุณพ่อเรื่องหลาย ๆ ครับผม ครับมื้อนี้ทีมงานก็อยู่นี่เบิดมือนะครับก็มาซอยกันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจังไรก็ วันจันทร์เฮาก็ต้องมาซอยกันอีก
ค่ะ
ครับผม
ซอยกินข้าวปุ้นอยู่บ่
ครับ ขอบคุณฝีมือรวยมาเลิกแมันบ่มื้อนี้น้ำยา ครับ
ไก่ทอดขนมจีน
นะ ตอนนั้นตัว
ขอบ
ฮะ
โอเคจ้ะ
ครับ
ขอบคุณเรื่องค่ะ
ครับขอบคุณเรื่องหลาย ๆ ครับผม
ขอบคุณค่ะ